สวัสดี วันนี้เราอยู่ในเกม incredibox ใน mod เออ colorbox mustard แบบเออกีอัพอัพโหลด จริงๆเคยเป็นเรื่องของกระปังกี้แต่เราอยากลองเล่นของกองขบับมั้ง กองขบับของมัสตาร์ด โอเค เข้าเกม นี่ไง อ่ะ ดูเครดิตหน่อยดิ อือฮึ เคเคเครดิตแกคง จิกจิกโอเค คงแรก ก็หนุ่มไก่แว่นตา ดำ จึกจึก อันนี้ เป็นอาเกที่เออ ทำเกียงกับแก้มค่ะ <laughs> ดูกูไหนก็นับเอง <laughs> ก็มา เอออาเกที่ไก่กลวยมากากไว้บนหัว คิดว่าตัวเองเป็นครัวก็ ความเป็นมัสตาร์ดทำมังเหมือนเดิม ตรงนี้เออพี่คืออะไรคะกองเก่า ไม่สิ ก็กองดีกว่า มีไม้ด้วยนะ แต่มันดูเก่าๆก็ไม้ครึ่งอะ ต่อไปเออ อันนี้กำลังก่อกล้ามบนหัวตัวเองค่ะ <laughs> กำลังก่อกล้ามอยู่บนหัวตัวเอง หน้าเป็นฟองเฟืองเลยไง อ่าต่อไป หน้าป้ายตกใจ ป้ายเรืองแสงให้พร้อม เอาตามตรงอะตอนนี้ฉันไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วอะ <laughs> โอเคต่อไป เจ้าหนุ่มยิปปี้ สุกแนวสุกเท่สุกกวิกี้ หัวเหมือนกันจริงๆด้วย เสียงที่ไม่ได้ฟังมานาน โอเคเดี๋ยวนะเมื่อกี้อีกทีดิเพื่อน เหมือนเห็นจะเปลี่ยนไปรอบนึง อีกทีดิ เอา อ่ะอ่ะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคำถามก็อีกรอบนึงด้วย ยาก อ่าต่อไป เออ เครื่องปั่นเหรอ แกบอกแล้วมั้ง ระดับเสียงก็ถูกนี่หว่า นี่คือเครื่องปั่นน้ำผลไม้รูปใหม่ค่ะ ส่วนนี้ เออ อะไรเกาะเป็กยางอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้บั๊กด้วย เป็นตัวหน้าตาเหมือนทุเรียนอารมณ์เสียที่กำลังเล่นเป็กยาง แบบไม่รู้ที่ระบายไหนโว้ย ก็เลยเอากระเป็กยางเลย ลงกระเป็กยาง อันนี้ เออ เครื่องถ่ายภาพโฮโลแกรมที่มีดวงตาหรือดวงตา โฮโลแกรมที่มีตาเดียว แกนางดูดีมากค่ะ <laughs> นางดูดีดี โอเค ต่อไป ฮอทดอก เออ ฮอทดอกจริงๆ ฮอทดอกทั้งตัวเลย เก่งจริงด้วยนะ โอเค ต่อไป เจ้าหนูที่ ผมตั้งที่โลกที่เด แอบนึกถึงเรื่องอะไรสักอย่าง บ๊อบอายเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่อะนะ แต่การ์ตูนแนวแนวอะไรเรื่องนี้ก็เยอะเนาะ แต่ไปคุ้นกับเรื่องไหนก็ได้ทั้งนั้นเนาะ แถมดูทางด้านที่เคยดูก็งามมากแล้วด้วยลืม โอเคต่อไป อ่าแม่ผึ้งสาวว่าไงน่ากับผึ้งแหละ ผึ้งแหละเนาะ โอเคต่อไป เออ พี่ตัวเบิ้มมากค่ะแกมองไม่ออกว่าค่ะว่าพี่มีลักษณะไงตรงเนี้ย เออ โอ้ ภาษามีแซกด้วย อันนี้คือเครื่องเป่าแบบแซกโซโฟนเหรอ แอบเหมือน แอบเหมือนพวกมัดมัดสืบในการ์ตูนอะไรพวกนี้เหมือนกันเนาะ นักสืบแบบใหม่จุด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 โอเค เอ๊ะเสียงกระตุกหรือเปล่าเนี่ย สงสัยเน็ตกระตุก จิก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 อย่ามัง โอเคต่อไป อ่าอาเกเก้นกีก้า อ่าต่อมาขนมที่เอิม ก็ว่าก็บอกว่าเหมือนเอาไปแปะหน้าไว้อ๋อแปะหน้ากาก ต่อไป เออนางหนูน้อย น่ารัก โอ้โอ้ดีด้วย หลบเก้งไปหลบมา ดีมากเลยนะ เออ เลมอนแมนค่ะเลมอนแมนที่ขายฮอทดอก
Hey, what's up, kid?
บอกว่ามาซื้อของข้าซะดีๆไม่งั้นขบหัว
Prick your eyes.
หน้าแบบนางมากจริงอะ
Hey, you kid,
บอกมาซื้อของ
watch out, better don't think twice.
ข้าซะดีๆ
It's only another condiment that's full of scares.
ไม่งั้นพ่อจะขบ หัว
Life alone should have been given stairs. Hey, what's up, kid? Prick your eyes.
อารมณ์ประมาณนั้น โอเคต่อไป
Hey, you kid,
เออขนมเธอโอเคไหม
watch out, twice. It's only
หน้าเหมือน ช็อกอะไรทุกอย่าง
another condiment that's full of scares. Life alone should have been given stairs.
เอาเอา
Hey, what's up, kid? Prick your eyes.
ดีเฉย เดี๋ยวนะท่าอะไรอ่ะ
Hey, you kid,
พี่แกไหว เหรอ
watch out, better don't think twice. It's only
เดี๋ยว นะเขาขยับตรงนี้เรามองไม่เห็น
another condiment that's full of scares. Life alone should have been given stairs.
อะไรเนี่ย
Hey, what's up, kid? Prick your eyes.
มันฝรั่งแต่หน้า กลายเป็นหน้าแบบหน้าคงจริงด้วย
Watch out.
ผีตรงนี้ไหวไงนะ อันนี้เหมือนข่มขู่
Hey, you kid, watch out, better don't think twice.
ผู้ขายของดอก จริงๆ
It's only another condiment that's full of scares. Life alone should have been given stairs. Hey, what's up, kid? Prick your eyes.
Lay your wisdom teeth under the pillow.
You're mine. Hey, you kid.
เอ๊ะเหมือนไม่เขียนเพลงร้องมาด้วยฮะ เออมีจริงด้วย นี่ เวิร์บลงไปอ่ะอันนี้ เออ ที่หมูตัวใหญ่ที่กำลังเก้งกับเมามัน เออ เออ <laughs> ที่เจมมังแบบไม่สนใครมาก อ่ะก็มา เออ อันนี้ชื่ออะไรนะ กิมสังเปล่า ใช่ไหมมังกิมสังหรือเปล่า ดูว่าทองเปลี่ยนไป แล้วต่อไป อ่า อันนี้เป็น เออ เรียกว่าอะไร ไอ้แท่งเหลี่ยมๆ อ่า ต่อไป แฟกที่กลายเป็นหินไปแล้ว <laughs> ก็ว่าแฟกตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย เหมือนก็ว่าแฟกหมดลูกแล้วครับ กลายเป็นก้อนหินไปแล้ว อุ้ยใจ ใจ หน้าคืออะไรขึ้นมาเฉย อันนี้เจ้าหนูสองคนที่ ทีหลังตัวเอง เจ็บ อ่าต่อไป เอาเดี๋ยว อันนี้ป้า ป้าคนหนึ่งที่ยืนบ่ง เอาเขียนในนี้เหรอ คิดว่าเขียนข้างนอก เออดูเองงงเอง เออ อะไรเนี่ย <laughs> ขยายร่าง ทานได้แค่ครึ่งเดียว เอาไอ้พวกไอ้สุดท้ายที่มีสต็อปฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สารพัดสัพเพมาก เอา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 ออกก่อน เอาออกก่อน โอ้ คือ มันบังกันเองคง เขาไม่มีปุ่มปิด
Hey guys, there's a can of peas in here.
โอ้โห ตัวนี้เออดูไงก็ป้าค่ะ เออ จะดมไงดี เจ้าหนูทั้งสองคน ที่คงเคย อย่างนี้คือแฟกที่กวีเรียบร้อยค่ะ แล้วนี่เออแค่เหลี่ยมๆ ที่เกียร์เหมือนยิงโคงโคสับ <laughs> ไม่ใช่อะ อันนี้ข้อจริงจังเราโอเค ออกเถอะเดี๋ยวนี้คืออะไร โฟโต้อัลบั้ม มิสโปโล ปึ๊บ ชื่อของแกโกที่นะซึ่งอ่านออกไหมไม่ ปึ๊บเรียงเรียง ปึ๊บ แฟกจริงด้วย เอกอย่างนะ มีโบงักแกกันหาไม่ได้เพราะงั้นแข่งมาเถอะก็ ไม่รู้ก็หาไงด้วย จะปิดไงโอเคละ นี่อะไร เอออืม อย่างนี้คือก็แบบแต่อังก็มั้ง มั้งนะ เอออันนี้ก็กากองเด้งว่ะ นี่ เออมากับของเด้งเหรอ ไปเลย เกมบอมแมนจริงด้วย เออฮะ พวกไอ้พวกงักไม่รู้ว่าเอามาจากไหนอ่ะเพราะงั้นช่างมันเถอะเนาะ เมื่อกี้เกิดมึงอ่ะ เออ ดูวุ่นวายกับใบดีเนาะ <laughs> พอกูทำงานด้วยกันเหรอ เออน่ากลัว <laughs> พวกพี่งงจับเหรอ โอ้โหอันนี้อย่างน่ากลัว มารูปอย่างน่ากลัวเอออันนี้ขอไม่แปลเด้อ ขอกง คือไม่ใช่อะไรนะ <laughs> โอ๊ยอันนี้ออกมาคือขัง ไม่ใช่อะไรนะคือ ข้อแรกโกมันเล็กข้อสองคือ ไม่ได้เก็บโกมาก่อนค่ะ มันค่ากันยาวนานเพราะงั้นเออ เพราะงั้นก็ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น ให้มันเป็นกรรมของมันไป โอเค กลับไป mix เพลงดีกว่าเนาะ โอเค mix เสียงประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Washing up and
Play with me.